ทำนี่ก็จะตุ้มแล้ว งานบ่เป็นหยัง ผงชูรส
เอามองนะ ยกมาให้นะ นี่ กินมาเจ็บยังมะม่วงบ่ ฟังมันกิน เห็ดมันแฮมคืนมันจะเป็นจังซี่ เก็บมาสดๆ มันจะเป็นจังซี่
หวานเก็บมาสดๆ
มันแฮมคืน มันแข็งมันก็นัว เป็นเห็ดสดนะ มันแฮมคืนมันก็บัดนี้ จืด จาง แข็งกระด้าง นี่แหละของแฮมคืน เข้ามาเด้อ
มันบ่ไข่บ่เนี่ย เขาน้อยกันนะ
ไข่ขึ้นมาแท้ มันมากมาก มันก็ไข่ออกเบิดตัว คนเขาเบิดแล้ว ช่วงนี้มันต้องตั้งไข่ใหม่
ไข่อยู่ ตอนปลาแดกไง
โลด
ไข่ปลา
อยู่ สุกคาต้นเป็นจังซั่นครับ มองปลาเขาอย่าง ปลอดภัยเลย
เนื้อขาวจั๊วะ
อีเดียวครับผม แล้วกินถึงเขามาถึงว่าจะได้น้ำตกบ่ สุกคาต้นก็เน่าคาต้น มองละลายนะ ยำละลาย